สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมผักยิงผีนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็จะไปผจญภัยกันต่อแล้วนะครับฉากกลางคืนด่านที่หกนะครับคราวนี้เราจะได้เจอกับผีนักรักบี้ด้วยนะครับอ่าคราวที่แล้วนะครับเราได้ทำการปลดล็อกเห็ดเมามาแล้ว คราวนี้แหละสนุกแน่นอนนะครับ unit ก็ยังเป็น unit เดิมๆของเราแต่จะเติมเห็ดเมาลงมาด้วยนะครับแล้วเอาใครมาเอาเชอรี่มาด้วยดีกว่าโอเคประมาณนี้เฮ้ยพี่เอาลืมเอาผักไอ้นี่ออกมาผักไอ้ผักดึงป้ายหลุมศพอะครับเออไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่น่ามีปัญหาอะไร ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าฝั่งนู้นจะมาจากทางไหนก่อนมาจากข้างบนก่อนครับ อ่ะไม่ว่ากันงั้นเอาเห็ดเล็กอยู่ข้างบนสักสองตัวแล้วกันนะครับผีธรรมดามันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แล้วก็มาเลนที่สี่ครับ อ่ะวางมันลงไป เลนสุดท้ายเดี๋ยวมาวางมันฝรั่งไว้โอเค แล้วก็เลนที่สองก็มากันต่อเนื่องเลยครับกับซอมบี้อีกตัวหนึ่งมาทำไมกันเยอะแยะ ขุดเห็ดที่ไม่ได้ใช้ออกเราก็ปักมันลงมาแบบนี้เอาเห็ดใหม่ๆลงไป ปึ๊บขุดทิ้งขุดทิ้งครับไม่จำเป็นต้องใช้ละจัดเป็นเห็ดใหญ่ดีกว่าครับ เห็ดใหญ่คือเป้าหมายของเรานะครับผม ปักมันลงไปครับ ค่อยๆขยับไปครับ โอ้ผีหัวกรวยครับผม ผีหัวกรวยสงสัยจะต้องมีเห็ดใหญ่สักสองอันเขาอึดนะครับผีหัวกรวยนะเลนล่างแตกแล้วนะครับอุ๊ผีนักรักบี้มาครับ ก็ให้เขามาเดี๋ยวเราเอาเห็ดเมาให้กินแล้วกันนะ งับเข้าไปเรียบร้อยวิ่งกลับไปเลย ทีนี้ก็เหลือเวฟสุดท้ายละ เดี๋ยวนี้นี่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 เดี๋ยวเอาระเบิดเชอรี่ยัดเข้าไป บักเข้าไปครับผมแล้วก็เอาเห็ดเมาให้กินเฮ้ยโอ้โหมันไม่ทันกินเห็ดเมาไอ้พวกนี้มันโหดมันเถื่อน เอาแล้วเห็ดเมาแล้วก็ reload สิทีนี้เอาซวยแล้วครับผม มีสิทธิ์แพ้นะเนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย วางแผนผิดไปหมด ทวงเวลากันไว้ก่อนทวงเวลาไว้ อย่าเพิ่งไปไหนสิผีเอาตายแล้วจะถึงแนวหลังแล้วครับผม เอาเห็ด ยักษ์ไปกิน เอาวางลงไปเออเอาตายกันเข้าไปครับเอาซะงั้น เอ๊ะวางแผนผิดแฮะมันก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับอะไรที่มันไม่เป็นไปตามแผนเนาะ อันนี้ก็คือ Scratchy Shroom นะครับผมเป็นเห็ดที่ยิงไกลนะแต่ว่าถ้าเกิดมีผีอยู่ใกล้ๆเขาจะหลบนะครับ คราวนี้ต้องวางแผนดีๆเห็ดเมาเนี่ยโอเคละ อ่ะนี้ไปเซตนี้ไปครับอย่างนี้ดีไหม ก็ดีนะเอานี้อย่างนี้ดีกว่าเออแบบนี้ครับ แล้วก็ ไปแบบนี้ แบบนี้น่าจะดีไหมเราไม่เอาเห็ดเล็กแล้วนะครับคราวนี้ ลองดู นี่คือการต่อสู้แบบไม่เอาเห็ดเล็กออกมาสู้เลย นี่เป็นการจัดทัพที่เสี่ยงมากเลยนะการที่ไม่เอาเห็ดเห็ดเล็กมาก่อนเนี่ยถ้าเขาบุกมาทีเดียวสักสองสามเลนนี่เราอาจจะแพ้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ มาละซอมบี้มาละมันมาจากด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราเอา ระเบิดมันฝรั่งไปวางไว้เขามาช้าๆแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแล้วจากนั้นเลนที่สี่ก็ตามมาครับ เขาช่างมากันรวดเร็วอะไรขนาดนี้ เลนที่สี่จะจัดการยังไง เอาเห็ด sniper ยิงแล้วกันนะ นี่เห็ด sniper นะครับ บับเข้าไปตายไปก่อนหนึ่งครับ ใครเห็นก็ว่าตาย เลนที่สองก็มาอีกครับ มาย้ำที่เดิมเราก็ไม่สนใจ เอามันฝรั่งวางไว้ครับ ทีนี้เราจะจัดการยังไงครับผม เลนที่สองเข้ามากันสองตัว ในขณะที่เลนที่สามก็มา บึบเข้าไปตายไปก่อนหนึ่งครับ จากนั้นเอาเห็ดเมาวาง ให้มันกลับบ้านไป โอเคมันกลับบ้านไปแล้ว แล้วก็เลนที่สามก็กำลังจะโดนระเบิด ระเบิดตายนะครับ มีผีหัวกลวยมาแฮะ แต่ก่อนผีหัวกลวยจะมาก็จะต้องโดน ก็โดนผีซอมบี้เรากัดไปก่อนนะครับ ซอมบี้ที่มันเมากลับไปนั่นเอง โอเค เห็ด sniper วาง ตามด้วยเห็ดยักษ์ครับ ไอ้ข้างบนผีไอ้นี่มาครับผม หัวกรวยมา มันเดินมาแบบช้าๆ ไม่รู้ว่ามันฝรั่งเราจะโตทันหรือเปล่า อาจจะตายก่อน เออ ตายจริงๆด้วย อ้าว ไม่ตายครับ ระเบิดก่อนครับผม อืม วางแบบนี้ครับ คิดว่าน่าจะพอไหว วางเห็ด sniper นำไปก่อน แล้วก็วางเห็ดยักษ์ตามนะครับผม ตามหลัง ด้านหน้ามี มันฝรั่งวางไว้สักอันนึง แบบนี้ ใช้ได้อยู่แหละ เนาะ ประมาณนี้ เก็บเงินไว้สักนิดสักหน่อย เอาไว้สร้างเชอร์รี่ระเบิดนะครับ มากันละ มากันละ wave กลางครับ มาโดยผีแกนนำมาก่อนเลย เราเอาระเบิดเชอร์รี่วางตรงกลางไว้ดีกว่า บึ้มไปก่อน หายห่วงไปก่อนหนึ่งฝั่งครับ เอาเห็ดแสงไปถ่วงเวลาไว้ ตรงนี้ ก็น่าจะถ่วงเวลาได้พอสมควรอยู่ เอาเห็ด sniper ไปถ่วงเวลาไว้ โอ้โห ถ่วงเวลาได้ไม่นานเนี่ย ตายไปก่อนละ อะไรกันเนี่ย โอเค ระเบิดมันฝรั่งเอาไปวางไว้ แล้วก็แถวสองขอให้เป็นเห็ดยักษ์แบบนี้ครับ น่าจะเพียงพออยู่ เงินเราก็ไม่ต้องใช้มากละ ตอนนี้ก็เก็บตังค์ไปก่อนนะครับ เอาไว้ใช้สร้างเชอรี่ในเวลาที่ฉุกเฉินนะ เอาเห็ดยักษ์สองแถว เห็ด sniper หนึ่งแถว แล้วก็มีมันฝรั่งระเบิดมันฝรั่งอยู่ข้างหน้าครับ แล้วก็เก็บเชอรี่ เอ้ยไม่ใช่ เก็บ เก็บเห็ดเมาไว้ใช้ในเวลาฉุกเฉินกับเชอรี่ ก็น่าจะเพียงพอที่จะให้เราชนะได้ ผีประตูมาที่เลนหนึ่ง ไม่ต้องกลัวครับผม เรามีเห็ดยักษ์อยู่ เห็ดยักษ์มันพ่นน้ำแบบทะลุประตูได้นะ มันโหดนะครับผม Final Wave มาแล้ว ก็ให้มันมา ผีแกนนำอยู่ตรงนู้นครับ ฆ่าผีแกนนำก่อน อือหือ อือหือ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วครับ ระเบิดไป บึ๊บเข้าไป เห็ดเมาวาง ปึ๊บ อ่า กลับไปกินพวกเดียวกัน พร้อมกับเราก็ปล่อยไอ้นี่ใส่ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปล่อยเห็ด เห็ดยักษ์ใส่ด้วย เออ เฮ้ย ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ มันมาละ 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 เอาเห็ดอะไรไปถ่วงเวลาดี เห็ดยักษ์แล้วกันนะ อ๋อ ไม่ต้องถ่วงเวลานี่ชนะแล้ว โอเค ไอชรูมเห็ดน้ำแข็งจะทำการแช่แข็งชั่วคราวซอมบี้ทั้งจอนะครับ นั่นก็เป็นเห็ดพลิกเกมตัวหนึ่งเหมือนกันนะ เห็ดน้ำแข็งนะครับ เลเวลที่แปด คราวนี้มีผีนักเต้นมาด้วยนะ ถ้าเกิดเล่นในเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นผีไมเคิลแจ็คสันนะ เอาล่ะ เราเอาอะไรไปดี เซตเดิมๆ แบบนี้ดีไหม แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ อย่างนี้จะดีไหมครับ ก็น่าจะดี แต่ทำไมเราต้องแช่แข็งทั้งหน้าจอด้วย ในเมื่อเรามีเชอร์รี่ เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ จัดไปก่อนก็แจมแจม เห็ดตัวแรกของเราก็ต้องเป็นเห็ดแสงนะครับ สร้างต่อไปอันที่สอง ไม่รู้ก็จะมาเลนไหนก่อนนะ แต่เราก็พร้อมรับมือเสมอ มาแล้วครับ ตัวแรกเลนไหน เลนหนึ่งครับ ล่างสุด เอามันฝรั่งวางเหมือนเดิม วางลงไป แมะลงไปครับ ไม่ต้องรีบฆ่า ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอ้ ตัวที่สองมาแล้วครับ ซอมบี้ตัวที่สอง โอเควางมันฝรั่งลงไป ซอมบี้สองตัวที่มานี่พี่อาร์มยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้วางปืนเลย เออ นี่ตัวแรก เห็ด sniper ตัวแรกของเรา เฮ้ย เลนที่สามมาต้องฆ่าไหมเอ่ย เอาเลยแล้วกัน ฆ่าเลยครับ พี่อาร์มวางผิดด้วยนะ แทนที่จะต้อง ต้องวางแถวสี่เดินไปวางแถวสามโถ วางมันลงไป แล้วก็ขุดทิ้งซะ โอเค วางวางทิ้งทิ้งกันอยู่อย่างนี้แหละครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วเราก็วางมันฝรั่งไว้ข้างหน้าแบบนี้ ตอนนี้เรามีผักเกือบทุกเลนละ แล้วก็มีเห็ดแสงสองแถว แบบเนี้ยสวยอยู่ เฮ้ย ผีไมเคิลมา ผีนักเต้น โอ้ มันเรียกขึ้นมาละ ระเบิดไปก่อนหนึ่งตัวครับผม มันจะเรียกมาเรื่อยๆนะ ผีพวกนี้มันโหดมันเถื่อนนะครับ ยกเว้นเจ้าแดนเซอร์ตัวหลักเขาตายอ่ะ ผีถึงจะไม่โผล่ออกมา โอ้โห มันโหดมันเถื่อนครับ ข้างบนยังไงครับเนี่ย อืม เจ้าเห็ด sniper เรานั้นเขา เขาจะหมอบเวลาผีอยู่ใกล้ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีปืนเป็นเห็ดยักษ์อยู่ข้างหลังนั่นเอง เพื่อช่วยยิงในตอนที่เห็ด sniper เรานั้นมุดดินนะครับ ข้างล่างครับ ข้างล่างมาครับเป็นผีหัวกรวย ค่อยๆขยายแนวรบออกไปครับ wave สุดท้ายก็กำลังจะมาแล้ว เหมือนเราจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วล่ะครับนาทีนี้ มันจะต้องมีพวกผีนั่นไงผีนักร้องมาครับผีแดนเซอร์นะครับ รีบเก็บเงินดีกว่า รีบเก็บเงินแล้วเอาเชอร์รี่ออกมาครับ ไม่งั้นเราจะแย่ ตัดกำลังมันด้วยเชอร์รี่ก่อน บุ๊บไปก่อนนั่นแหละ ไอ้ข้างล่างก็ระเบิดระเบ้อกันไป น่าจะจบประมาณนี้ ข้างล่างเป็นผีหัวกรวยอีก โอเค จบไหม ตายแล้วสิดิ เออ ตายครับโหได้เห็ดดำมาแล้ว เห็ดดำ เห็ดดำ เห็ดดำจะระเบิดพื้นที่เป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็จะทิ้งร่องรอยความเสียหายเอาไว้นะครับผม เออ เห็ดดำนี่สุดยอดนะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเห็ดดำไปแทนเชอร์รี่ พี่อาร์มชอบเชอร์รี่มากกว่า แต่ว่าไหนๆเราก็ unlock เข้ามาแล้ว เราจะใช้เขาสักหน่อยนะครับ ไปกันแบบนี้แล้วกัน แบบนี้แล้วก็แบบนี้ โอ้โห คราวนี้มีป้ายหลุมศพออกมาเยอะแยะเลยครับ จะเยอะอะไรกันขนาดนั้นครับ เรานี่สงสัยจะต้องจัดการกับป้าหลุมศพอะไรอีกยาวไกล ตอนนี้ผีมาแล้วเลนไหนเลนหนึ่งครับ เหมือนเดินเร็วนิดหน่อยครับ มันฝรั่งวางเลนที่สองครับ เราก็ทำการเอา เอาเห็ด sniper เราโจมตีซะ น่าจะไหวอยู่นะ ถึงเขาจะเข้ามาใกล้ก็เถอะนะ แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาใกล้เกินไปมันจะหุบหัวหนี เออ ตายก่อนโอเค เลนที่สามเป็นผีหัวกรวยนะครับผม เราวางมันฝรั่งไว้ละ ผีเลนอื่นอย่าเพิ่งมาแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยว sniper เรามันจะหดหัวอีก เลนที่สี่ก็มาครับ ช่วงนี้เราก็ขอสร้างเห็ดพระอาทิตย์ก่อนแล้วกันนะ เห็ดแสงก่อนนะครับ ด้านล่างครับ เลนหนึ่งและสองมีผีธรรมดามา ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ตรงกลางนั้นยังโบอยู่ เราก็ต้องเอาอะไรไปกันเข้าไว้สักเล็กสักน้อยครับ ตรงกลางไงผีหัวกล้วยมา เราวางระเบิดดักไว้แล้วครับ ตอนนี้เห็ดพี่อาร์มเต็มแล้ว ได้เวลาขยายอาณาเขต เลนหนึ่งและสองเป็นผีหัวกรวยกับผีธรรมดามานะครับ เอาระเบิดมันฝรั่งไปวางไว้แล้วนะ ด้านหน้านั้น ผีหัวกล้วยกลับไปแล้ว บึ้มเข้าไปนั่นแหละ ช่วงนี้ต้องสร้างเห็ดยักษ์ออกมาให้ครบนะครับ ต้องมีเห็ดยักษ์ประกบเห็ด sniper ทุกแถว แล้วถ้าเป็นไปได้ก็มีระเบิดมันฝรั่งอยู่ข้างหน้าด้วย จะดีมาก โอเค ครบถ้วน พร้อมรับแรงกระแทกใน wave กลาง wave กลางกำลังจะมาแล้วนะครับ นำมาโดยผีแกนนำ เอาเห็ดยักษ์วางไว้ก่อน กระแทกหน้าเข้าไปก่อนหนึ่งที ตายกันไปเลย มากันไม่หยุดไม่หย่อน ค่อยๆปราบไปทีละเลนทีละเลนนะครับ แล้วเราก็อย่าลืมขยายอาณาเขตด้วย ด้วยการใช้เห็ดขุดหลุมศพนั่นเอง ขุดหลุมศพไป เอ้า ไอ้ผี ไอ้ผีหัวกล้วยมาดันกินเห็ดขุดหลุมศพเราหมดไปก่อน ปะโถเอ้ย มันกินเร็วเหลือเกิน สร้างใหม่ก็ได้ เดี๋ยวพอเวฟสุดท้ายมาเดี๋ยวพี่อาร์มจะเอาเห็ดดำวางลงไปเลยบึ้มบั้มนะครับ เงินเราก็มากมายมหาศาล มากันแล้วครับ ผีนักเต้น วางเห็ดดำลงไปบึ้มเข้าไปเรียบร้อย เห็ดดำจะมีไอ้นี่นะครับ จะมีร่องรอยเหลือทิ้งไว้นะครับ ก็คือเป็นหลุมนั่นเอง หลุมนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาเห็ดเราไปวาง เอาพืชเราไปปลูกได้นะครับ ตรงนั้นนะ ก็ต้องยอมรับกันไปว่าถ้าใช้เห็ดดำก็จะต้องมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น โอเค เรียบร้อยจบไป สวัสดี นี่คือซอมบี้นะ เดี๋ยวเราจะบุกไปอีกทีตอนเที่ยงคืน อย่าลืมเตรียมไอติมกับสมองไว้ด้วยล่ะ นี่เขียนมาขู่เรานะครับผม ใครจะไปยอมครับ เลเวลสิบ มาด่านบอสครับ เลเวลสิบ จะมีอะไรมาให้เราเล่นอีก โอเค เป็นภารกิจสายพานนะครับ สุ่มผักขึ้นมา เพื่อที่จะให้เราไปวางนั่นเอง อะไรมาก่อนก็วางไว้ก่อนครับ เอ่อ เห็ดน้ำแข็งยังไม่ได้ใช้ อืมวางลงไปเห็ด sniper วางหลังสุด มีเห็ดขุดสุสานด้วย เออเอามาก่อนเอามาก่อนอะไรก็เอาครับอ้าวเห็ดเมาครับผม เห็ดเมาเห็ดมึนนี่สุดยอด ขอบอกเลยนี่คือของดี เอาเห็ดเมาเนี่ยให้เจ้าซอมบี้นักรักบี้กินเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โหดมากเพราะว่าซอมบี้นักรักบี้เขาโหดนะครับ เฮ้ยทำไมปืนไม่ออกมาเลยครับ หลังๆนี้ ไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาระเบิดวางก็ได้นะ เอาเห็ดเมาไปกินโอเค เฮ้ยระเบิดดำมันมันมาเยอะครับผม เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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 โอเค เห็ดดำมาเยอะมากบึ้มเข้าไปจบไปก่อนเฮ้ยนี่มันภารกิจเห็ดดำหรือไงเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เอาเอาเอาเห็ดลงไปวางบ้างสายพานมันจะเต็มนะครับแล้วของมันจะไม่ออกมาเอามาแล้วนี่ไง อูเห็ดน้ำแข็งอีกแล้ว เอาเห็ดดำวางดีกว่าเฮ้ยนี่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 อันนี้นี่นี่นี่เออเห็ดขุดสุสาน ขุดลงไป อยากเก็บเห็ดดำไว้ใช้เยอะๆนะครับไม่อยากจะใช้เขาเท่าไหร่จริงๆอยากจะใช้เห็ดเป็นเห็ดแบบอื่นมากกว่าแต่ก็ต้องใช้บ้างแล้วล่ะ บึ้มลงลงไป เห็ดยักษ์อยู่ไหนหมดครับเห็ดยักษ์เนี่ยอยากได้อีกนะครับเอาไว้แก้ทางพวกประตู อืมเวฟกลางมาแล้ว นำมาโดยผีเขาเรียกว่าเป็นผีแกนนำนั่นเอง เราก็นี่ไงมาแล้วเป้าหมายเราเป้าหมายเราคือผีนักรักบี้นะครับเขาจะทำการกลับไปสู้แบบนี้ ระเบิดซะแข็งกันไปนั่นแหละมันจะแข็งแค่ชั่วคราวนะครับไม่แข็งด้วยเขาเรียกว่ายังไงนะ slow slow ติด slow ข้างบนมาอีกแล้วครับ ผีนักรักบี้ครับ เป้าหมายของเราเป้าหมายของเราก็คือการทำให้ผีนักรักบี้นี่เขากลับไปกินพวกเดียวกันเองนะเพราะว่าเขาโหดเขาเถื่อนนั่นเอง วางลงไป แข็งกันไปทั้งฉากหลังๆก็มีเห็ดออกเห็ดปืนออกมาเยอะแยะเหมือนกันนะเอ้าข้างบนยังไงครับเนี่ยไม่เป็นไรระเบิดไป บึ้มเข้าไปจบ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วนักรักบี้มาอีกแล้ว วางลงไปนั่นแหละกลับไปกัดมัน ผีนักรักบี้คือผีที่คุ้มที่สุดแล้วนะในการที่เราจะใช้เห็ดเมาใส่เขานะครับ เพราะเขาโหดเพราะเขาเถื่อนพี่เขาอึดนั่นเองเอาล่ะทีนี้ก็เหลือแต่เห็ดดำละเห็ดดำสี่อัน stack ไว้มากเพียงพอที่จะระเบิดเมืองได้ทั้งเมืองเลยเดียว อ่ะจัดไปก่อนหนึ่งดอกบึ้มเข้าไปจัดไปก่อนสองดอกบึ้มเข้าไปดอกที่สามตามไปติดๆบึ้มเข้าไปอย่างโหด มาอีกไหมดอกที่สี่ปากเข้าไปครับจบครับผมมันต้องแบบนี้สิเห็ดดำ โอ้ยได้ใบบัวมาแล้ว lily pad ใบบัวเราสามารถที่จะปลูกผักบนใบบัวได้ในด่านที่เป็นน้ำนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเนื้อเรื่อง pool แล้วนะครับผมสระน้ำนั่นเองนะ อีกสิบเลเวลเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปว่ากันต่อนะครับแต่สำหรับวันนี้เนื้อเรื่องตอนกลางคืนก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Plants ปะทะซอมบี้ผักยิงผีก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม